สวัสดีค่ะนักศึกษาเทียบโอนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาถึงคอร์สของการสอนในการออกแบบหัวเว็บไซต์นะคะ เริ่มต้นคลิกที่เมนูไฟล์ New นะคะ เลือกกำหนดขนาดของหัวเว็บไซต์เท่ากับ 1010 สูง 200 นะคะ เลือกเป็นพิกเซล 72 Resolution นะคะ คลิกที่ Create ค่ะ โอเค เมื่อเราได้หัวเว็บไซต์แล้วนี่คือขนาดของหัวเว็บไซต์ที่ต้องการนะคะ ให้เราคลิกที่เครื่องมือ Move Tool นะคะ คลิกเมนูไฟล์เพื่อเปิดไฟล์นะคะ รูปภาพที่เราต้องการนำมาเป็นหัวเว็บไซต์นะคะ อันนี้ครูก็จะใช้เป็นกระบองเพชรอันนี้ละกันนะ Open นะ ลากมาค่ะ เราก็ใช้เครื่องมือ Move Tool นะคะ ลากรูปภาพไปข้างหลัง นะคะ แล้วก็ปรับขนาดของรูปภาพลง โอเค นี่นะคะ ถ้าหากว่าเราได้อยากได้เพิ่มเรากด Alternate แล้วก็ลากนะคะ เราก็จะได้รูปภาพที่2เพิ่มเติมเข้ามาแล้ว นะคะ คราวนี้ถ้าเราอยากที่จะ ทำให้ภาพข้างหลังมันต่อกันนะคะ เราก็ใช้เครื่องมือ Rectangle Marquee Tool นะคะ แล้วก็ใช้เครื่องมือ Move Tool นะคะ กด Alternate ค้างก็จะมีเครื่องหมายลูกศรนะคะ ให้เรา เลือก Layer ที่เรา ต้องการ Copy ก่อนนะ ลูกศรนะคะ แล้วก็ลากไปข้างๆ อาจจะทำให้แบบ มันต่อเนื่องกันนะคะ ลากมาข้างๆ ตึงตึงตึงโอเค โอเค Ctrl D ก็อาจจะเป็นชั้นๆหน่อยค่ะ <laughs> เอาคราวนี้นะคะ ก็ให้นักศึกษาเอารูปภาพตัวเองเข้ามาไฟล์ Open ให้มีรูปภาพหน้าตาของตัวเองเนาะ ก็ตกแต่งตามความสวยงามเลย นะคะ ลากลงมา เสร็จแล้วก็ไปด้านหลัง ปึ๊บ โอ้ เห็นคาวฟู้ดเลย แล้วแต่ว่าเธอจะใช้ยังไงนะคะ ครูก็จะสบายๆนะคราวนี้ก็ไฟล์ Open อาจจะเพิ่มกระบองเพชรสายพันธุ์ที่เราต้องการอื่นๆเข้ามาด้วยนะคะ ชอบตัวนี้ อันนี้ถ้าใครอยากที่จะตัดก็ตัดได้นะคะ นี่ครูก็จะใส่ไว้แบบนี้เฉย ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเพิ่ม stroke ของรูปภาพนะคะ ก็คลิกตรงนี้เลย คลิกเลือกรูปภาพก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมติ๊ก auto ตรงนี้นะคะ auto select เวลาที่เราเลือก Object เนี่ย layer จะกระโดดไปตาม Object ที่เราต้องการนะคะ เราต้องการเพิ่ม stroke ก็ไปที่ F T ตรงนี้เลือก stroke ค่ะ นะ อันนี้ก็คือ stroke ขนาดไซส์นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น ความชัดของภาพนะคะ สีก็แล้วแต่นักศึกษาจะเลือกสีไหนนะคะ เนี่ยก็ขอเป็นโทนสีไม้ละกัน นะคะ โอเค คลิกโอเค เสร็จแล้วก็ใส่ข้อความเข้าไปนะคะ คลิกตัว T นะคะ ก็ จะใส่ไปง่ายๆก็แล้วกันนะคะ เว็บไซต์กระบองเพชร กระบอง เพชร น่ารัก เราก็จะใส่ฟอนต์ลงไปในโปรแกรมนี้เลยนะคะ ถ้าหากว่านักศึกษาไม่ใส่ฟอนต์ลงในโปรแกรมนี้ก็สามารถเอาไปใส่ในโปรแกรมที่ใช้ในการออกแบบได้นะคะ เลือกฟอนต์ตามที่ต้องการเลย เดี๋ยวครูหาฟอนต์ มีฟอนต์ไหนสวยๆบ้างไหมเนี่ย Buzz and Boom ก็มีแต่ support ภาษาอังกฤษ นี่คงน่ารักที่สุดแล้วละมั้งเนี่ยโอเค เพื่อเป็นการประหยัดเวลาเนาะ กระบองเพชรน่ารัก เสร็จแล้วก็ FT นักศึกษาก็สามารถที่จะทำเว็บไซต์อะไรก็ได้นะคะ ตามที่ต้องการ ซึ่งมันก็จะเป็นตัวชิ้นงานในรายวิชานี้นะคะ ชิ้นงานในการปฏิบัติ อยากจะบอกเล่าเรื่องราวของตัวเองก็ได้นะคะ สถานที่ทำงานอะไรประวัติส่วนตัว ซึ่งรุ่นพี่ของเราปีที่ผ่านมาเขา ก็ทำอย่างนั้นนะคะ อันนี้คือหัวเว็บไซต์แบบง่ายๆเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก เสร็จแล้วนะคะใครที่ทำสวยกว่านี้หรือดีกว่านี้ เพราะมันเป็นต้นไม้นะครูก็เลยทำแบบสบายๆนะคะ ก็สามารถทำได้เพิ่มเติมนะคะ คราวนี้เวลาเซฟนะคะ ให้นักศึกษาทำหัวเว็บไซต์ตัวนี้ขนาดนี้เป็นรูปภาพอื่นด้วยนะคะ ประมาณ 3 รูปภาพ เดี๋ยวครูเซฟรูปภาพที่ 1 ก่อนนะคะ ไฟล์ Save As ก็แล้วกัน เราตั้งนามสกุลที่จะใช้ในรูปภาพเป็น JPEG นะคะ H1 แล้วกันค่ะ H1 เสร็จแล้วก็เซฟ อันนี้ก็คลิกโอเค อันนี้คือได้หัวเว็บไซต์ 1 หัวแล้ว ต่อไปภาพที่ 2 ที่เราจะทำนะคะ ก็ลบตัวเดิมออก นะคะ แล้วก็เอารูปภาพอื่นขึ้นมา เพราะนั้นจะใช้ทั้งหมด 3 รูปภาพนะคะ ในการทำ คราวนี้ สวัสดีค่ะ คราวนี้ก็ โอเค อาจจะ ใช้รูปภาพอื่นนะคะ เข้ามาเป็นหัวที่ 2 ถ้านักศึกษาแยกมาอย่างนี้นะ ถ้ามันไปอยู่ด้านหลังเราก็สังเกตตรง layer นะคะ เราลากลงมา ปึ้ง อันนี้คือดอกของกระบองเพชร โอ้โห กว่าจะได้ดอกเนาะ แล้วก็ไฟล์ Open ข้อความนี้อาจจะเปลี่ยนก็ได้ แล้วแต่ความถนัด โอ้โห มิกกี้เมาส์ ตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าเรา อยากที่จะเอารูปภาพออก เราก็คลิกเครื่องมือเนี่ยค่ะ Magic Wand Tool อันนี้ก็ลบออกก็ได้นะคะ แต่มันก็จะขาดหายไป Ctrl Z Ctrl D คือ Deselect นะคะ เราก็ใช้เครื่องมือตัวนี้ค่ะ Polygonal Razor Tool นะคะ เดี๋ยวครูจะ ตัดเอาเฉพาะส่วนนี้ตัดแบบรวดเร็วนะ เนี่ยค่ะ ปึ้ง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 โอ้มือไม่นิ่งวันนี้ จริงๆฝั่งนู้นมันสวยกว่าเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร เนี่ยค่ะ พอได้ตรงนี้แล้วก็ลาก layer ลงมา เราใช้ Move Tool ลากไปอย่าง layer อื่น โอ้โห คลิกคุกคลิกคุกดีมากเลย No ไม่ต้องเซฟนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ปึ้ง คราวนี้ย่อลงนะคะ กด Shift Alternate ถ้าอยากใส่ stroke ให้เขานะคะ ก็คลิกรูปภาพแล้วก็ FX ตรงนี้เลือก stroke นะคะ อันนี้เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสีขาว พอสีขาวเสร็จแล้วตรงนี้ resolution capacity ตรงนี้เราก็ลดลงนิดนึงนะคะ ให้มันมัวๆ เสร็จแล้วคลิกโอเค อันนี้ก็ปรับหมุนตามทิศทางที่เราต้องการเลยนะคะ โอเค ใครที่อยากจะปรับแต่งยังไงก็ตามที่เราต้องการได้เลย อันนี้คือ Copy นะคะ กด Alternate ค้าง โอเค ถ้าเราอยากให้พื้นหลังมันจางเงี้ยค่ะ เราก็มาเลือก opacity ตรงนี้ให้มันมัวลงนะคะ เห็นไหมจางแล้ว แล้วคราวนี้เราอยากได้เพิ่มรูปภาพอื่นก็ไฟล์ Open เพิ่มรูปภาพเข้ามาได้ เอ๊รูปภาพไหนดีนะ นี่ก็แล้วกัน Open เสร็จแล้วก็ดูสิมีต้นสวยๆเลย ใช้ Move to ลากไปข้างหลังนะคะ ก็อาจจะแขวนไว้เหมือนเดิม นี่จะเอาภาพนี้ใหญ่เลย ก็สามารถลบได้นะคะ เลือกเครื่องมือในการลบ โอ้ยไซส์ใหญ่มาก
เออ
อันนี้ก็แปรงลบ ยางลบแล้วกันค่ะ ลบออกก็ได้ ปรับขนาดของยางลบก็ได้นะคะ
อ่า
หรือจะใช้เครื่องมือตัดก็ได้ค่ะ
บ่หนังสือที่ว่าให้ถามเมื่อวานนี่นะ
โอเค
ถามให้เอามี
ประมาณนี้แล้วกัน
ให้ของใจเอามา
มันมัวแล้วมันไม่ชัด เดี๋ยวครูเพิ่มให้มันชัดเจนกันแล้วกัน โอเค
เออเออเอาตัวนั้นมาให้น้องเอามาให้ จักหน่อยก็ได้
ใช้เครื่องมือ Move to ลากมา
บ่อยู่กันเด้
อันนี้คือภาพที่2นะคะ ให้นักศึกษาทำทั้งหมด 3 ภาพก็แล้วกัน
เดี๋ยวไอ้
นะคะ แล้วก็ทำการเซฟอีกครั้งหนึ่ง
พ่อใส่ให้ของ
Save as เลือกเป็น JPEG นะคะ แล้วก็ H2
ตอนนี้เราง่วงนอนหลาย
โอเค เดี๋ยววันนี้ครูสาธิตแค่ 2 ภาพก็แล้วกันนะ เพื่อประหยัดเวลา โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ให้นักศึกษาออกแบบหัวเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ส่งในตัว เดี๋ยวจะนำไปออกแบบในโปรแกรม เดี๋ยวค่อยส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะทำเป็นทักงานของตอนนี้ของบทนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ